Dragon has been defeated. You have defeated an enemy.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
すぐに向かわなくては。俺に力をくれ。
ศัตรูหายไปแล้ว
逃がさない。
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion,
俺に力をくれ。
staring down the barrel, waiting for the final gate to open to a new tomorrow. Moving with the motion, follow.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับแนวทางการเล่นเอรันดอร์ แบบใด แบบโซโล่นะครับ โซโล่แรงแบบ ไม่มีเพื่อน มันไม่มีเพื่อนคบไง หยอกหยอกหยอก ก็เริ่มฟาร์มที่ buff ฟ้านะครับ เราเจอเป็นฟอร์เรนป่านะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยว อยากดูตัวอะไรก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับ ก็มาแท็กกลางเหมือนเดิมนะครับ แท็กกลางเอามังกร นะฮะ เน้นหลบนะฮะไม่ต้องแบบ วิบวับอะไรมากนะครับ แล้วก็รองเท้านะเพื่อความผิวของเรานะครับ เราเจอลาบูบูด้วยว่ะ ทำทำไมวะ สลานเล่นทำไมตรงนั้น สลานแตกไปแล้ว อายาเจ็บจัดนะครับ มังกรจะเกิดในอีก ประมาณ10วิ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
มีลาบูบู2 ตัว
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ตีมีกับลาบูบูอะ
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
โฟเรนเอาดาร์กไปแล้วนะฮะ ไม่เหงาโคตรเร็วชิบหาย มีลาบูบู รูปแบบเงินดิจิตอล โดนมังกรตันพอดี นี่มันต้องผู้หนุ่มคนนี้ ตายนะครับ อีชาจะตาย เอาลืมเวทบูนะครับ งั้นแวะมาตีคลิปตรงนี้ดีกว่า
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แท็กบ่อยๆนะฮะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แดงเกิดพอดีนะครับ ก็เป็นแนวทางสำหรับ วัยรุ่นเทสกีนะครับ ผมอาจจะ พูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะ อีชากับลาบูบูของเขา
この俺にクリスタルの力が。俺にも使命があるんだ。とりゃすぐに向かわなくては。まだまだこれからだ。きっと大丈夫だ。
อีชาจะตายนะครับ
すぐに向かわなくては。
ตอนนี้โดนตีมีดปิด
ศัตรูหายไปแล้ว
โอ้ลาบูบูสองตัวเลย ตายสวัสดีครับน้อง ยานว้ามานะฮะ ยำกับหม่อมตาย ไปกันต่อฮะ สำหรับ เอลดอร์ที่จริงใจ พูดไปเรื่อย
เลนกลางของเราถูกโจมตี
ช็อตนี้ผมพลาดนะ ถ้าฝั่งอีชาจะตายนะ เพราะว่าอีชาเขาพุ่มพอดี มันไปล็อกลาบูบู ลาบูบู อะไรวะเนี่ย วิตีมีอยู่ในพุ่ม กำลังจะตีปูเลยนะ ช็อตนี้ได้ป้อมหรือเปล่าครับ โฟเรนมาด้วยนะ โฟเรนอันตีใส่เรานะ วาร์ปกลับก่อนนะครับ อุ้ยเกือบตายหยานมันโคตรแรง แล้วก็กลับไปฟาร์มเหมือนเดิมนะครับ ได้ทารอนมาแล้ว มันจะเกินนะ อะไรวะ เกินเลเวลเกินเลเวล เคเพื่อนตี dark นะครับ ยิงแบบติ่มๆยิงแล้วก็กลับยิงแล้วก็กลับนะครับ อุ้ยมันส่งลาบูบูมา ส่งลาบูบูมาตาย เราแวนการ์ดเข้านะครับเราจะได้ป้อมนะ ป้อมมันแค่ชื่อคนนะ
Destroyed a tower. An enemy has
พอเล่นอยู่เลนล่างนะครับ ไม่มีคนไปกันนะครับ
been defeated.
ชาลอตตาย
โจมตี
ยังไม่ไปอีก ผมว่าต้องไปล่อฟอร์เรนแล้วว่ะ
Your tower has been destroyed.
โจมตี ต้องการกำลังเสริม
อันติปุ๊บตายปั๊บนะครับฟอร์เรน ทีมเราทำถึงจ้า
ฉันขอบัฟนะขอบคุณ
หลบแบบดิจิตอลนะครับสำหรับเอรันดอร์ ก็ฟาร์มไปนะครับตีไปเรื่อยๆนะฮะ เฮ้ยมัน buff ผมไม่ใช่เหรอ ไม่ได้ฮะไม่ได้ฮะ เรามันต้องแบบใช้ skill นะครับ อุ้ยจะตาย แล้ว flick ไปแล้วฮะ ชาลอตใส่เดียวกับหยานอยู่นะครับ
Has been defeated.
หยานตายนะครับ
รวมตัว
คลิปเข้าพอดีฮะตีป้อมไป
Has destroyed a tower.
โอ้โห ulti แล้วก็ flick นะฮะหรือเปล่า หรือว่าดูผิด
ถูกส่งออกไปแล้ว
An enemy has been
ใช้ทุกอย่างฮะมันแรงเกินฮะนะ มันเกินเลเวลนะ <laughs> แล้วช็อตนี้ฮะ โอ้โห จะตายนิดเดียวจะตายนิดเดียว หยานเปิดตีมาโอ้โหเลือดหายหมด ไม่รอดได้ไงวะเนี่ย อยากรอดนะครับ ไปดูดเลือดคลิปแล้วเดี๋ยวกลับมาใหม่นะฮะ
Double kill.
ชาลอตตี dark อยู่นะ ไม่ตีละ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ฝั่งตรงข้ามตาย4นะฮะ เหมือนเพื่อนจะโดนนะครับ เพื่อนและฝั่งตรงข้ามโดนวะ โอ้ลาบูบูยำกับหม่อมไปทีนึง เราก็เข้ามาลาดโง่ๆนะตีสองตีตาย มันต้องพ่อหนุ่มคนนี้นะครับ
ここは一体。
ตีหมดไม่สนลูกใครนะฮะ
Your team has destroyed a tower.
กำลังไปเติมฮะ อุ้ยมันเยอะจัด
俺に力をくれ。
มัน6ตัวเลยนะ มันมีลาบูบูด้วย
向かわなくては。
เอาแล้วเอาแล้วลาบูบูโมโหแล้วตาย สวัสดีน่าจะได้ป้อมล่างนะไม่ได้ละ หายามา
胸騒ぎがする。
ผมก็จะ 2,000 ซับแล้วนะก็ขาดอีก100นิดๆนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
まだまだこれからだ。
โฟเรนมา คือแบบไม่ต้องทำอะไรฮะยืนยิงโง่ๆนะครับฟรีจัดๆดู
すぐに向かわなくては。これならいける。
เพื่อนบวกอยู่ฮะ แต่ว่าเราตีมังกรอยู่นะ
俺にも使命があるんだ。
โอเคได้ เดี๋ยวไปเติมเพื่อนนะครับ
胸の奥が熱い。
ถอยหมดละ เปิดธนูยิงเลย โอเคฮะได้ป้อมล่างนะ อันนี้ลาบูบูตัวใหญ่ แตกนะครับ อันนี้ตัวเล็ก ไม่ตายสักตัว
きっと大丈夫。逃がさない。
วิโดนอะไรวะเนี่ย เกือบตายนะครับ แต่ว่าเราไม่ต้องกลับสามารถดูดเลือดได้นะครับ
クリスタルの力が。
เดี๋ยวดูดเลือดก่อนเดี๋ยวกลับมาใหม่ มาได้ก็เกิดก็ ซื้อเคียวนะครับแล้วก็ รอสับของ ผมว่าจะไปเคลียร์ล่างนะแต่ว่าไม่ทันละ เพื่อนใส่กันละ ฟอร์เรนตายนะครับ ตามด้วยอีชา หยาน โอ้โหโคตรเยอะ เชี่ย สับเคียวมาก็ได้อีกตัวหนึ่งนะครับ โดยชล็อตตัวเดียว ป้อมล่างก็ได้มานิดนึงนะครับ ไปกันต่อฮะ เปิดมาก็ตีดานะครับ
An ally has been defeated.
胸の奥が熱い。
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
แล้วฟอร์เรนโดนล็อกนะครับ ตายจังหวะนี้ฝันดีครับน้อง
Defeated an enemy.
หย่านไปไหนวะนะ
An enemy has been defeated.
เจ็บจัดเลยเรา
逃がさない。
ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับการเล่นเอรันดอร์นะครับ ว้าไปปล่อย skill ulti กลับนะครับแล้วก็ warp กลับมา สามารถลวงได้นะ combo นี้ อุ้ย เจ็บจัด สวยฮะ
ป้อมศัตรูแตกลงแล้ว super creep จะถูกปล่อยมายังเลนกลาง
Your team has destroyed a tower.
逃がさない。すぐに向かわなくては。
ขายซื้อเกิดไว้นะครับ แล้วก็วาร์ปไป
俺に力をくれ。
ตายแล้วก็กดกลับ
Defeated an enemy.
すぐに向かわなくては。
อยากจะตายนะครับ
きっと大丈夫。
ไม่ตาย
An ally has been defeated.
ประมาณนี้นะครับ ก็ดูดีๆนะฮะเวลาจะวาร์ปไปนะครับ
An ally has been
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
胸俺の夢も。